อยากเห็น Songkhla เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะมาชิมของถนนเก้าห้องหรือถนนนางงามนะคะ
อยากให้ Songkhla เปลี่ยนแปลงในทางที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะค่ะ
อยากเห็น Songkhla เป็นมรดกโลก
อยากจะให้เป็นเมืองเก่าที่มันไม่แก่ ก็คือหมายความว่า สิ่งใดก็ตามซึ่งเป็นของเก่าอยู่พวกสถาปัตยกรรมอะไรนี่ก็พยายามที่จะรักษาไว้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ยังอาศัยอยู่เนี่ยก็ให้สามารถพักอาศัยอยู่ได้ใช้ชีวิตไปตามปกติเหมือนกับปัจจุบัน ก็คือสามารถมีความกลมกลืนกันได้ระหว่างของเก่ากับของใหม่
สิ่งที่อยากจะเห็นนะก็คืออยากจะ เก็บวิถีชีวิตแบบเดิมๆที่มันมีชีวิตอยู่อย่างนี้นะคะให้คงอยู่ นะคะทีนี้การที่จะเก็บอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็ต้อง ให้คนรุ่นนี้นะคะรุ่นดั้งเดิมเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เนี่ยนะคะเขาสืบทอดตรงนี้แล้วก็ คนรุ่นหลังๆต่อมาเนี่ยนะคะขานรับสิ่งเหล่านี้นะคะเพื่อที่ว่า เมื่อมา Songkhla แล้วเนี่ยนะเรายังเห็นวิถีชีวิตดั้งเดิมแบบนี้อยู่นะคะในขณะที่ถ้าอยากจะไปหาแสงสีอะไรเนี่ยพี่ว่าไปที่หาดใหญ่เลยอะไรอย่างนี้ได้แต่ถ้ามาตรงนี้อยากจะให้เก็บสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันหาดูไม่ได้แล้วนะคะให้คงอยู่ กับ Songkhla นะคะ
อนาคตของ Songkhla ในมุมมองของผมคือ หวังว่าชุมชนและ ญาติพี่น้องทั้งหลายร่วมกันตั้งภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างและก็อนุรักษ์ฟื้นฟูให้ชุมชนของเรายั่งยืนและมั่นคงเช่นเดียวกับในอดีตครับ
เป็นเมืองท่องเที่ยวอ่ะ ให้คนต่างชาตินี่มาเที่ยวได้อะไรได้ชายหาดนี่ มันยาวมากเลยไปถึงโน้นนะหลายหลายกิโลเมตรอ่ะก็สามารถพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนี่มากเป็นเมืองท่องเที่ยวได้ดีมากเลยแต่ว่ามันมาติดขัดอยู่ที่ว่า ทางราชการเอาเนื้อที่ไปหมดเนี่ย มันเลยขยายไม่ออกครับบ้านเมืองขยายไม่ออกครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเห็นความหวังลำไรแล้วนะครับตั้งแต่เราได้ ท่านนายกเทศมนตรีคนใหม่ที่เอาใจใส่ ให้ความสำคัญกับชุมชนในเมืองเก่า แล้วก็รับฟังความคิดเห็นจากคนทั่วๆไป นี่คือความหวังที่เราคาดหวังว่ามันจะดีขึ้น
ขอเป็นกำลังใจให้กับ หน่วยงานราชการต่างๆที่จะเข้ามาดูแลและก็พัฒนาเมือง Songkhla ครับ
ก็ผมดีใจเลยนะที่ว่าเขาทำนะผมก็ยินดีด้วยอยากจะร่วมมือด้วย
ผมคนหนึ่งครับที่อยู่ Songkhla เกิดที่นี่รู้สึกภาคภูมิใจกับนักบริหารให้กำลังใจกับนักบริหารว่าขอให้ท่านทำต่อไปนะครับไม่ใช่ทำเฉพาะตัวของท่านเองแต่ทำเพื่อลูกหลานของชาว Songkhla เราทุกคนยินดีนะครับให้ความสะดวกให้การสนับสนุนกับผู้บริหารกับพ่อเมืองขอให้พ่อเมืองกับนักผู้บริหาร ให้กำลังใจนะครับเราจะ ให้กำลังใจกับทุกท่านตลอดไปเพราะท่านมาถูกทางแล้วที่จะพัฒนาเมือง Songkhla แต่แรกเนี่ยให้พัฒนาก้าวไปข้างหน้าสู่มรดกไทยสู่มรดกโลกได้ครับ
ให้บ้านเมือง Songkhla เจริญก็พอแล้วนะ ทำงานทำการเขาก็เข้าหน้าแล้ว ราษฎรประชาชนเขาก็มีที่ทำกินสบายสบายแล้ว มัน ก็เจริญขึ้นแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยก็ไม่มีหน่วยงานใดที่จะมาพัฒนาเมือง Songkhla ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวหรือเป็นเน้นไปทางเมืองโบราณให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้มากๆแล้วเวลานี้ก็มีหน่วยงานที่จัดขึ้นมาอย่างเงี้ยดีมากเลยเห็นด้วย แล้วคิดว่าจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่แล้วคุยกับเพื่อนดูหลายๆคนเนี่ยเขาก็ดีใจมากเลยที่มีหน่วยงานนี้เกิดขึ้นมาที่จะสามารถพัฒนาบ้านเมืองให้ดีขึ้นได้ถ้าพัฒนาอย่างจริงจังนะเอาจริงเอาจังเนี่ยแล้ว ชาวบ้านเนี่ยให้ความร่วมมือมากๆอย่างเงี้ย จะเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองโบราณที่ดีกว่าตลาดสามชุกอีกเยอะเลยใช่จะดีกว่ามากๆเพราะว่ามีประวัติความเป็นมาเนี่ยหลายร้อยปี อย่างตลาดสามชุกเนี่ยนะก็มัน เวลาที่ ระยะเวลาเนี่ยมันไม่นานเท่ากับเมือง Songkhla Songkhla นี่จริงๆแล้วตั้ง200 กว่าปีแล้วนะ
คืองานนี้ไม่ใช่ จะทำได้ง่ายๆทุกคน ต้องมีคนที่เป็นนักคิดนักขวัญ มาสร้าง ไปว่า เมื่อเขาเห็น ในความรู้สึก หรือเห็นจากความคิดแล้วว่า สิ่งที่ มัน ทำให้ เราเห็นภาพของความเคลื่อนไหวเนี่ย มันก่อให้เกิด อะไรตามมา เพราะสิ่งที่ จะมีคุณค่าที่สุด ต่อวิถีการ ดำเนินชีวิตของเรานั้น มันอยู่ที่ ภาพที่ มันมากระตุ้นให้ สมองหรือสติปัญญาของเรานั้นเคลื่อนไหวตาม ยิ่งเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่ง มีคุณค่ามากเท่านั้น